แม้ภาษีเป็นเรื่องยาก แต่ไม่ลำบากที่จะเรียนรู้หากเราตั้งใจ วันนี้ ซีเอ็ด ได้กูรูภาษีประจำเว็บไซต์ออมมันนี่ และผู้เขียนหนังสือภาษีธุรกิจ 101 คุณถนอมเกตุเอม มาร่วมพูดคุย พร้อมแนะนำเรื่องภาษี เรื่องที่ทุกคนควรรู้ให้ได้ทราบกันค่ะ
ครับผมจากข้อมูลผู้เสียภาษีในทุกวันนี้ครับเราจะเห็นว่าจำนวนรายของคนที่เสียภาษีเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากการตรวจสอบของภาครัฐก็ตามหรืออะไรก็ตามนะครับหนึ่งเรื่อง2ก็คือเรื่องของพวกจำนวนเงินภาษีเราจะเห็นว่าทุกปีเนี่ยการเก็บภาษีมันก็เก็บได้มากขึ้นเรื่อยๆเนาะก็คือมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแปลว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็มีการจัดเก็บภาษีที่ดีขึ้นรวมถึงมีเรื่องเทคโนโลยีต่างๆที่ภาครัฐเนี่ยเขาเอามาใช้เราได้ยินว่าเดี๋ยวจะใช้ AI ตรวจสอบเดี๋ยวจะมี Big Data เดี๋ยวจะมีตรวจสอบข้อมูลบัญชีธนาคารเดี๋ยวจะมีนู่นนั่นนี่ซึ่งหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มน่ากลัวมันเริ่มตื่นกลัวแล้วก็ที่ผ่านมาอาจจะไม่เคยเข้าสู่ระบบภาษีเลย พอไม่เคยเข้าสู่ระบบภาษีเลยมันก็อาจจะมีความกลัวว่าถ้าเข้าจะโดนไหมจะไม่โดนอะไรซึ่งอันนี้ผมบอกไว้เป็นหลักการง่ายๆก่อนคือถ้าคุณไม่เคยยื่นภาษีเลยแล้วคุณถูกตรวจสอบเนี่ยอำนาจสูงสุดที่เขาจะเก็บย้อนหลังได้คือ10ปี ก็คือสามารถตรวจสอบย้อนได้เลย10ปีฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณยื่นภาษีเนี่ย คุณจะถูกลดอำนาจตรวจสอบเหลือแค่5ปีอันนี้คือความเสี่ยงแรกที่คุณจะหมดไปถามว่าทำไมต้องวางแผนจัดการเราอาจจะลุ้นว่าเฮ้ย10ปีไม่โดนตรวจก็ได้ไหมจริงๆมันก็ได้ครับแต่ว่าความน่ากลัวหรือความอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นพวกนี้มันก็จะมีเรื่องของ AI มีเรื่องของเทคโนโลยีมีเรื่องของ Data ต่างๆที่จะตามมา ซึ่งพอมันมีพวกนี้คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยวันหนึ่งฉันจะไม่รอดฉันอาจต้องโดนรัฐเองก็กระตุ้นในทางอื่นด้วยอาจจะสนับสนุนเรื่องของการไม่ใช้เงินสดให้เป็นเงินโอนเยอะขึ้นเราจะเห็นว่ามีการโอนเงินการใช้จ่ายผ่านพวกที่มันเป็นแอปพลิเคชันเป็น e-wallet เป็นอะไรพวกนี้มากขึ้นดังนั้นตรงนี้ครับมันเลยเป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องรู้แล้วว่าเราต้องเตรียมตัวรับมือเรื่องภาษียังไง ถ้าให้พูดตรงๆก็ขายของครับก็คือแนะนำหนังสือภาษีธุรกิจ101เล่มนี้นะฮะหนังสือภาษีธุรกิจ101เล่มนี้เนี่ยมันเป็นหนังสือที่จะอธิบายเรื่องของความรู้ความเข้าใจเรื่องภาษีเบื้องต้นไปจนถึงระดับกลางก็คือถ้าคุณรู้จากหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยคุณสามารถไปศึกษาต่อเองได้คุณจะรู้ว่า1คือหน่วยงานจัดเก็บภาษีในประเทศไทยมันไม่ได้มีแค่กรมสรรพากรแต่มีอีกหลายที่ที่คุณต้องรู้คุณต้องรู้ว่าเฮ้ยคุณจะเลือกทำธุรกิจในรูปแบบไหนดีเป็นบุคคลดีไหมหรือจดบริษัทดีหรือเปล่ารวมถึงคุณยังต้องรู้อีกด้วยว่าคุณจะวางแผนคำนวณหรือจัดการภาษียังไงเพราะว่าแต่ละรูปแบบแต่ละวิธีการแตกต่างกันรายได้ถึงเกณฑ์ขั้นนี้ต้องจดภาษีมูลค่าเพิ่มไหมรายได้นู้นนั่นนี่ต้องเจออะไรบ้างคุณรู้ข้อมูลพวกนี้แล้วคุณเอาไปใช้ได้รวมถึงจะจ้างบัญชีดีหรือเปล่า จะทำอะไรดีจะหาใครมาช่วยจะทำอะไรแล้ววางแผนยังไงให้เห็นภาพรวมของธุรกิจที่แท้จริงนะครับก็ฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยครับกับภาษีธุรกิจ101นะครับหาซื้อได้ตามร้านซีเอ็ดทุกสาขาครับ